เผือกยังเอามาเลยอ่ะคิดดูดิเป็ดตัวหนึ่งนี่กุ้งเนี่ยดูแต่ตัวขนาดนี้อ่ะเนี่ยคุณผู้ชมดู อันนี้คือน้ำยำตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า นี่ รถฟอร์จูเนอร์ มันเก่า แบตมันเสื่อมเปลี่ยนแบตไปตัวหนึ่ง 3,900คุณบอมเจ้าแม่ออกไน นาง สวยสวยกว่าเดิมน้ำหนักลดไป7 กิโล นางสวยกว่าเดิม อาพระสุดมาด้วยเนื้องานเนี้ย มาร่วมบวงสรวง มาแม่กลับก่อนมาแม่เดินไม่ไหว เพราะว่าวันนี้ทำ ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะ เมื่อกี้หิวจะตายห่าเลยนั่งรถมากินฝอยทอง แก้หิว ตอนนี้ตุ๋นในนั่นน่ะ หางวัววันนี้จะทำแกงเขียวหวานเนื้อ กับซุปหางวัวทำให้คุณผู้ชมดูตอนนี้ตุ๋นอยู่ น่าจะเสร็จตอนเย็น เพราะว่าซุปหางวัวมันต้องตุ๋น2 ชั่วโมง โอ้ย วันนี้วันเด็กนะก็จัดงานกัน เยอะเลย คนที่มีลูกนะเขาพาลูกไปเที่ยว พาลูกไปเที่ยวงานวันเด็กกัน วันนี้ทหารก็โชว์ บินกริพเพนกับ F-16 ให้ดูเลยนะ ตั้งแต่8 โมงเช้า ที่กองทัพอากาศ ผู้ปกครอง พาเด็กไปดูกัน อันนี้ แม่ไปใส่เนี่ย หม้อทอดไร้น้ำมันเมนูอะไรรู้ป่ะเมนูทอดปลา เนี่ย เนี่ยโหกุ้งเด้งมากเลย กุ้งแม่น้ำ แบ่งให้ตากล้องไป สองตัว มันเป็นคนแพ้กุ้งกินแล้วมันคัน ตากล้อง เนี่ยดูสิเด้งมาก น้ำยำของแม่เนี่ยอร่อยมาก เนี่ยเอามากินกับกุ้งเผาดู2 ขวด100 บาท อร่อยมาก เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ย เมื่อกี้ขึ้นไปจัดการ ให้ตากล้องแต่ว่าให้มันทำมันก็ไม่รู้อะไรวางตรงไหนตรงไหนแล้วไม่ถูกใจแม่แม่เลยไปทำเอง ไปทำเองประมาณ ชั่วโมงนึง กับเผากุ้งเนี่ยตอนนี้ในเตาก็มีชามหนึ่งไม่รู้เป็นราดหน้าหรือเป็นอะไร มันเป็นน้ำแข็งมันดูไม่รู้เรื่องไงก็เลยบอกว่าเออน่ะเดี๋ยวมันเดือดแล้วยกลงมาให้แม่แม่เดินไม่ไหวปวดขา ใครที่อยากรวย อยากมีที่ค้าขาย ติดต่อแม่มาเลยบรรทัดทองอร่อยเฟส 14-18 มกราคม ไปตั้งเต็นท์มีที่ให้ขายไปตั้งเต็นท์เองเลย บ่าย 2 โมงถึง 4 ทุ่มขายดี วันขายเป็นแสน อาประสิทธิ์ไปขายขายดีมาก หมูกรอบ จะตัวลงไปขายลูกชิ้นหมูปิ้ง กุ้ยช่ายมหานคร แล้วตลกคนนั้นน่ะฉันจำชื่อไม่ได้นะ เขาก็ไปขายปลาร้าทอด ขายดีมาก ขายดีมากเลยแหละ เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยตัวเท่านี้ แต่อันนี้แบบเราย่างแบบอันนู้นนะอันนั้นจะแบบสุกเลยอันนี้แบบแค่พอร้อนๆแต่ว่าแม่ชอบกินแบบสุกๆมากค่ะ สุกๆมันจะแข็งๆอ่ะชอบกินแบบแข็งๆ เนี่ยดูจากคุณผู้ชม คือน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็บุ๋ม จักรบุ๋มมาออกงานจนรวยอ่ะใช้หนี้หมด เมียจักรบุ๋มสวยมาก เมียอาร์ตพศุตม์พระเอกนี่ก็ ออกงานจน มีเงินเป็นพันล้านและอาร์ตพศุตม์อันนี้มาร่วมงานได้บวงสรวง แต่ว่าแม่กลับมาก่อนเพราะว่าแม่เดินไม่ไหวเขาบอกว่าบูชาพระรัตนตรัย เสร็จแล้วก็ วัดพระแก้ว ว่า แม่ต้องมาเปิดร้านแล้วก็ อาหารที่ซื้อมามันจะเสียหมด วันนี้ซื้อ หางวัวไป 3,000 กว่าบาท ซื้ออุ้ยอะไรอะลูกเป็นอะไร เป็นอะไร
อะไร
อันนี้ไม่ค่อยสุกเอาขึ้นไปใส่ หม้อทอดไร้น้ำมันที่มันเป็นแบบทอดปลา ประมาณ100 องศาสัก ราดหน้าเลย100 องศาลูก สัก10 นาทีเพราะว่ามันเละถ้ามันสุกๆแล้วมันแข็งอร่อยมาก คุณผู้ชมเนี่ยอร่อยมากแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยสุก โอ้ยหิว ใส่บะหมี่ลงไป หิวค่ะคุณผู้ชม โอ้ย ราดหน้าแหละตอนนั้นเราทำไว้ไง มีกุ้งราดหน้าทะเลอ่ะแล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึก แล้วเราก็เอ๊ะมันหายไปถุงนึงหาไม่เจอนี่ยังหาอีกถุงนึงไม่เจอนะอะไรรู้ป่ะ หมูคั่วตับ เพราะว่าเราไม่ได้ติดสติกเกอร์พออยู่ในตู้เย็นมันเป็นช่องแข็งอ่ะมันจะหาอะไรไม่เจอหมด นี่กินราดหน้ามีกรอบราดหน้า หิวมาก <laughs> นี่ดูแต่น้ำยำตาลิซ่านี่นะ2 ขวด100 บาท มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดแล้วก็2 ขวด150 500 ml 2 ขวด100 บาทขวดละ180 ml เนี่ยดูสิมาจิ้มเนี่ยเมื่อกี้กินกับ กุ้งเผา นี่ปลาหมึก น้ำจิ้มอร่อยมาก มีซื้อเฉาก๊วยมาแต่ยังทำไม่ไหวยังเหนื่อยอยู่ ขาเดินไม่ไหว อร่อยมาก เป็นกรอบแป๊บนอก ศาลหลักเมืองคนเยอะมาก คนเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยอร่อยน้ำยำเนี่ย2 ขวดร้อย มันจะมีสงครามใช่ไหม เราไม่ต้องกลัวเลยมีผลิตภัณฑ์ของแม่นะ มีเครื่องปั่นไฟอย่างเดียว มีเครื่องปั่นไฟอย่างเดียวนะ เสียบปลั๊กตู้เย็น เสียบปลั๊กหม้อหุงข้าว แต่ต้องมีน้ำมันใส่เครื่องปั่นไฟ โซลาร์เซลล์เราก็ต้อง ซื้อมาเตรียมไว้นะ แผ่นโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์อ่ะ เวลาไม่มีไฟไหมสงครามโลกมันจะไม่มีไฟไม่มีเน็ตไม่มีน้ำ เราจะเป็นเหมือนมนุษย์ป่า เหมือนกับทหาร ทหาร ทหารพรานที่อยู่ในป่า ใช้ชีวิตลำบากมาก นี่ เนี่ยน้ำยำ อร่อยมากอิ่มเลย เนี่ยอร่อยมาก รอบหน้าที่ทำเองนะต้องเดือนหนึ่งแล้วนะ เอาแม่แช่ช่องแข็งไว้ไง ที่สหรัฐใช้เงินไทยแปลว่าอะไร อ๋อให้เงินไทยดีสิ เฮ้ยเขาอยากจะมีสัมพันธไมตรีกับเรา พอจีนอ่ะมันไปให้เขมรไง จีนให้เขมร ให้ของสองครั้งแล้วสหรัฐเขาก็เลยแบบให้ไทยไง เขาไม่ถูกกันไง อร่อยมาก เพราะว่าหิวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อร่อย ทำเองประหยัด เดี๋ยวนี้เอาไปข้างนอก ก็ไม่กินอะไรนะก็กลับมากินของที่บ้านประหยัด ประหยัดเงิน ใครที่อยากจะรวยอยากมันจะมีที่ขายของ ติดต่อแม่มาได้เลย อร่อยเฟสอร่อยเฟสบรรทัดทอง15 ถึง 18 มกราคม ติดต่อแม่มาได้ อร่อยมาก มีที่ให้ขายทั้งที่หาที่ขาย มีที่ให้ขายแต่ว่าเอาเต็นท์มาเอง เนี่ย15 ถึง 18 บ่าย 2 ถึง 4 ทุ่ม ก็ขายดีเป็นสตรีทฟู้ด กินเนตฟู้ดจัดอันดับให้อ่ะ เดี๋ยวเย็นๆ ทำแกงเขียวหวานเนื้อ ครับ ซุปหางวัว แต่กล้องตกใจ แม่ผมตกใจเลย ซุปหางวัวเยอะมากแม่ซื้อถึงตั้ง20 โลเอาซื้อเผื่อสงคราม เก็บไปกินได้เดือนหนึ่ง เราซื้อ มาเนี่ยโลละ170เขาหั่นให้ด้วยนะ ที่ตลาดไทยอ่ะ เราก็ซื้อมา20 โล 3,400 กว่าบาท แล้วเราก็ เนี่ยตอนนี้ต้มอยู่เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มน้ำทิ้งก่อน1 ชั่วโมงแล้วเทน้ำทิ้งแล้วล้างแล้วก็ค่อยมาตุ๋นยาจีน บอกตากล้องแล้วบอกว่า เดี๋ยวพอตุนยาจีนน่ะ มาตามแม่ขึ้นไปแม่ขึ้นไปปรุงเองอันนี้มันไม่มีอะไรมันแค่ แบบ อะไรอ่ะ แค่แบบ <laughs> ขนาดเผือกอ่ะฉันยังเอามาเลยบวงสรวงอ่ะคิดดูสิคิดดู บวงสรวงเจ้าพ่อไอ้ศาลหลักเมืองนี่เผือกใช่ไหมนี่เขาเรียกเผือกใช่ไหมคุณผู้ชมเผือกหรืออะไรเนี่ย เผือกต้มนะเนี่ยต้มแล้วนะเนี่ย ฉันยังเอามาเลย <laughs> ตลกไหมอ่ะขำนะตลกมาก ตลกมากเลย จะกินเผือกอยากกินเผือก ยังไม่ได้เชื่อมน้ำเชื่อมเลย เนี่ยเผือกเห็นเผือกไหม <laughs> โอ้ยไม่ต้องหั่นแล้วใช้เนี่ยฉีก หั่นไม่ ฉีกเลย ฉีกเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเผือก ฉีกเลยอันนี้ไม่ได้ อยากกิน เนี่ยเผือกนี้มาใส่น้ำกะทิ โอ้โหอร่อย วันนี้มีซื้อกะทิสดมานะมาทำแกงเขียวหวานเนื้อ ทำแกงเขียวหวานเนื้อแล้วก็ตักใส่ถุง แล้วก็เอามากิน1 เดือนน่ะแช่ช่องฟิตไว้อะแล้วก็กินได้1 เดือนเนื้อหมักเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันอาจจะเหนียวไปหน่อยแต่ว่าบอกตะกล้องบอกหั่นชิ้นเล็กๆเพราะว่าวันนั้นที่มันหมักมันไม่ได้ใส่อันนั้นเนี่ยมันต้องใส่ เบกกิ้งโซดาเพื่อให้เนื้อมันแบบว่าเนี่ยดูเผือกเด็กคุณผู้ชม นี่เห็นเผือกไหม จิ้มน้ำตาลกินอร่อยมาก เผือกอ่ะ จิ้มน้ำตาลกินอร่อยมาก นี่เห็นไหม แกะเปลือกมันออกเนี่ย อ่ะเปลือกมันเนี่ยแกะเลยใช้มือฉีกออกเลย นี่เผือก อร่อยมาก อร่อยมาก เผือกเนี่ย มากินกับน้ำกะทิอร่อยมากคุณผู้ชม เอาใส่ถุงก่อน น้ำกะทิน้ำแข็งใสไง เพราะเปลือกมันร่วน เนี่ยมันร่วนมากเลยเนี่ย ตรงนี้ตัดออกหน่อยมันเน่า เนี่ยดูเดี๋ยว นี่อันนี้ทิ้งไป อร่อยมาก ดูดิ วันนี้คุ้มเลยแหละ ไปงานบวงสรวงเจ้าพ่อหลักเมืองได้ของบวงสรวงก็บอกว่า อาจารย์โจ้บอกว่ากินแล้วเป็นสิริมงคล ฉันเลยหอบมาคนเดียวเกือบหมดเลย อ่ะใครอยากรวย ไม่มีที่ค้าขาย มาหาลีน่าจังเลย นะจะให้ไปที่บรรทัดทองนี่เลย บรรทัดทองเลย บรรทัดทอง 15-18 อร่อยฟีด 15-18 เป็น Walking Street ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วกินเนสบุ๊กอ่ะ เขาอ่ะ จัดอันดับให้แล้ว เพราะนั้นใครที่อยากจะ มีที่ค้าขายเนาะ ติดต่อแม่ลีน่ามาเลย 15-18 มกราคม 2569 เปิดร้านตั้งแต่บ่าย 2โน่นน่ะถึง 4 ทุ่ม แล้วก็ ขายดี อาประสุทธิ์เขาเคยขายอ่ะขายดีมาก วันหนึ่งขายได้เป็นล้านเนี่ย จักรบุ๋มไปขายก็ขายดีมาก จตุรงค์ไปขายลูกชิ้นหมูปิ้งอ่ะก็ขายดีกุ้ยช่ายมหานครก็ขายดี ร้านขายไข่ลวกอ่ะ ไข่ลวกอ่ะที่เป็นสีสีอ่ะ ก็ขายดีไข่ต้มไข่ย่างอ่ะไข่ปิ้งอ่ะ ขายดีมาก ติดต่อแม่มาเลยเนาะ มีที่ให้ขาย เอาเต็นท์ไปกางเอง ติดต่อแม่มาเลย คนยากคนจนคนลำบากตอนนี้เยอะ